กรมป่าไม้ฟื้นฟูผืนป่าต้นน้ำแม่สอด เนื่องในวันต้นไม้ของชาติ ภายใต้แนวคิดปรับปลูกป่าอย่างยั่งยืนค่ะ นายวิจารณ์ สิมาฉายา ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานพิธีเปิดงานวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้แนวคิดปรับปลูกป่าอย่างยั่งยืน ณ เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่สอด บ้านบ้านหัวฝาย อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อช่วยฟื้นฟูผืนป่าต้นน้ำจำนวนกว่า เจ็ดสิบ ไร่ ร่วมกับหน่วยงานราชการ ภาครัฐ เอกชน เครือข่ายป่าชุมชน เครือข่ายราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และนักเรียนนักศึกษา เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ตามนโยบายของรัฐบาล นายวิจารณ์ สิมาฉายา ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า ในปีนี้กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้จัดกิจกรรมปลูกป่าฟื้นฟูผืนป่าต้นน้ำ เพื่อให้เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะป่าไม้ และตระหนักถึงผลกระทบภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า โดยในปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการปลูกฟื้นฟูป่าในพื้นที่ป่าต้นน้ำเสื่อมสภาพจำนวน สิบสาม จังหวัด เนื้อที่ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบหก ไร่ และปลูกฟื้นฟูในพื้นที่ที่เหลืออีก ยี่สิบสอง จังหวัด เนื้อที่ สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบหก ไร่ รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ เนื้อที่รวม หกหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสอง ไร่ นอกจากนี้การฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำแล้วยังเล็งเห็นความสำคัญในการป้องกันพื้นที่ป่าต้นน้ำ จึงได้จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำขึ้น เพื่อเป็นฐานปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ทำหน้าที่ดูแลปกป้องและฟื้นฟูในพื้นที่ป่าต้นน้ำ นายชลทิศ สุรสวดี อธิบดีกรมป่าไม้กล่าวว่า กรมป่าไม้เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการปกป้องดูแล รักษาทรัพยากรป่าไม้ของชาติ จึงได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอด ที่บ้านหัวฝายหมู่ที่สอง ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากขึ้น จำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ โดยจะนำร่องปลูกฟื้นฟูก่อนบนพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่จากนั้นจะดำเนินการปลูกป่าอย่างต่อเนื่องจนเต็มพื้นที่ ให้เกิดความยั่งยืนภายใต้แนวคิด ปรับปลูกป่าอย่างยั่งยืน โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะส่งผลให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากป่าไม้อย่างยั่งยืนค่ะ
โตเร็วก็ปลูกไป
พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ ส่วนธงสีเขียวนะคะจะเป็นอาณาเขตของ